สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกันอีกแล้วครับ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับที่พาชม ชุดแต่งกันชนหน้าแบบสวยๆ คันนี้มองผ่านๆ มองแบบไม่สังเกต ลูกค้าอาจจะคิดว่า เป็น Benz CLS ตัวใหม่นะครับ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ เป็น Nissan Almera Turbo 2020 นี่ครับ ก็ ถูกเราจับ เอามาทำชุดแต่ง โดยใช้ธีมของ Benz CLS นะครับ ทำใส่ให้กับ Almera รุ่นนี้ครับ ซึ่งทางเรามองเห็นรูปทรงแล้วก็ลักษณะของไฟหน้านะครับที่ ดูสะดุดตาดูสวย ก็เลยเอา มาปรับใส่ ใช้ธีมของ Benz CLS นะครับมาทำเป็นชุดแต่งตัวนี้ใส่เข้าไป แล้วก็ขัดเกลาสเกลต่างๆ ให้สวยงามดูลงตัวกับ Almera นะครับ ชุดนี้เราจะทำมาแต่ตัวกันชนหน้าอย่างเดียวนะครับ ลูกค้าสามารถเลือกผสมใส่กับ ข้างและหลัง กับรุ่น อะไรรุ่นอื่นๆที่ ลูกค้ามีอยู่ก่อนแล้ว กันได้อย่างลงตัวครับเราจะทำเป็นกลางๆไว้ครับตัวชุดแต่ง นี่นะครับอย่างที่ให้ดูตอนนี้ก็คือตัวสเกิร์ตข้างกับ ด้านท้ายและสปอยเลอร์เป็นของลูกค้ามีมาก่อนแล้ว ใส่ไปแต่ตัวกันชนหน้าอย่างเดียวครับ มันสามารถผสมกลมกลืน ดูดรวมกันได้อย่างลงตัวครับ แล้วก็การเปลี่ยนกันชนหน้าของ Almera รุ่นนี้นะครับตัว เรดาร์ตัวเซ็นเซอร์ที่อยู่ ข้างหลังโลโก้นะครับ ก็ยังคงอยู่ที่เดิมเหมือนเดิมนะครับ การใช้งานต่างๆของระบบตัวรถยนต์ก็ยังใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ ได้เพิ่มเติมเรื่องความสวยงาม หน้าตาที่แตกต่างไป จากปกติขึ้นมาครับ ได้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ใช้ Almera รุ่นนี้อยู่ ชอบแบบไหนยังไงก็ทักหาพวกเราได้นะครับ แล้วก็ ทางสำนักเรา ยังมีชุดแต่งรุ่นอื่นๆสำหรับ Almera รุ่นนี้อีกมากนะครับ เป็นแบบต่อชิ้นเล็กๆรอบๆคัน ก็มีให้เลือกเยอะแยะมากมายนะครับ ยังไงฝาก เพื่อนๆเข้าไปดูในเว็บไซต์ได้นะครับที่ www.ninto.com นะครับ วันนี้ฝากไว้อีกหนึ่งผลงานสวยๆนะครับ ที่พวกเราตั้งใจทำกัน ให้เพื่อนๆได้มีไว้ ช็อปกันนะครับ ฝาก ติดตาม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา ขอบคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับ